ตอนที่ 69
ก็แค่พวกคางคกกลุ่มนึง
อลังการมาก
เย้การประลองโรงเรียนวิทยาจารย์ระดับสูง การคัดเลือกรอบแรกสนามที่3ทีมรองจากโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโต ปะทะกับ โรงเรียนสื่อไหลเคอร์
เยี่ยมสื่อไหลเคอร์สู้สู้สื่อไหลเคอร์สู้ตาย
พวกคังคกมีคนเชียร์ด้วยเหรอเนี่ย ขำอ่ะ ยอมแพ้เถอะ
สื่อไหลเคอร์สู้สู้ พวกมวยเขียวอื้อมาเชียว
นี่ฮะ โอ้ย เราเขียว
พวกเราสื่อไหลเคอร์จะชนะแบบไม่ต้องพึ่งคะแนนนิยม แต่เป็นความสามารถ
นี่มันดอกไม้ของข้าเหรอ
เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์
สู้สู้ ทั้งสองทีมทำความเคารพ
โรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตปะทะโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
นับถอยหลังสู่การประลอง3 2 สู้สู้ 1การคัดเลือกรอบแรกสนามที่
ตามแผนการโจมตีชุดแรก จะต้องโจมตีให้จบภายใน1 นาที
เริ่มได้ณบัดนี้
ปล่อยวิญญาณยุทธ วงแหวนวิญญาณหมื่นปี
นี่ถึงจะเป็นเกียรติยศของโรงเรียนแห่งเทียนโต วงแหวนที่สี่ระดับหมื่นปี ที่เจ้าสำนักนิ่งหมายตามองก็คือทีมนี้สินะ
ข้าเจ้าค่ะฝ่าบาท ลูกสาวกระหม่อมก็อยู่ทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
พูดแบบนี้ โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นสำนักที่ท่านสร้างขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ
เดิมทีพวกเขาอยากเข้าโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโต น่าเสียดายถูกองค์ชายเสียซิงไล่ออกซะก่อนต่อมาได้ก่อตั้งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
อะไรเนาะ
เออ
แล้วเข้าชิงลงมือก่อน
ทักษะวิญญาณที่สามพยัคฆ์ขาวสุวรรณจำแรง
ทักษะวิญญาณที่สามหมาป่าสวรรค์จำแรง
ทักษะวิญญาณที่สามราชสีห์ข้างคำราม
ทักษะวิญญาณที่สองวงแหวนสำริดกังขัง
ฮะ
เจ้าติดกับแล้ว
โอ้เทียนโตต้องชนะเทียนโตต้องชนะ
ทักษะวิญญาณที่สาม
ที่ติดกับพวกเจ้าต่างหาก
ทักษะวิญญาณที่สี่ ตรงขัง ย่าเงินคำ
ว้าวทักษะการควบคุมแบบกลุ่มหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันถังซานใช้ทักษะควบคุมแบบกลุ่มค่ะ
สุดยอด แย่แล้ว
ทักษะวิญญาณที่สี่
เป็นไปไม่ได้ไปทำลายวงแหวนกับขังของข้าได้
ทักษะวิญญาณที่สี่ฝนดาวตกพยัคฆ์ขาว
ปรมาจารย์วิญญาณระดับ 44 บวกกับฝนดาวตกพยัคฆ์ขาว ความรุนแรงของการโจมตีนี้ เกรงว่า จะไปถึงระดับราชาวิญญาณด้วย นี่มันเป็นการประลองที่ไหนกัน นี่มันเป็นการลอบสังหารชัดๆมันไม่ใช่การประลองไม่ใช่การประลองอะไรทั้งนั้น
โอ้ โรงเรียนสื่อไหลค่ะ
หยุดนะ กรรมการพวกเขาไม่ได้ประลองกันอยู่แต่กำลังฆ่าคนนะ พวกเจ้าทำผิดกฎการประลองข้าขอให้ปรับแพ้ซะ
ไม่ทราบว่าพวกเขาตายหรือยังล่ะ
อ๋อ
ไม่ตายแต่เจ็บหนักเลยโอ้ย
ทักษะวิญญาจารย์สายช่วยเหลืออย่างเราคือรักษา ทันทีที่นางเริ่มปล่อยวิญญาณยุทธตัวเองแล้วเพื่อต่อต้านการรักษา หรือว่าพวกเขาไม่ต้องการรักษาจากพวกเราล่ะ
โหดเหี้ยมนะข้าไม่ยอมหรอก
นี่ พวกเรายอมแพ้แล้ว
การคัดเลือกรอบแรกสนามที่3โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นฝ่ายชนะ
ดูนั่นยกธงขาวแล้วไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำแล้วอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ชุดอัปลักษณ์แบบนั้นอาจจะข่มขวัญคู่ต่อสู้จนลงมือไม่ได้
น้อย
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน ขอตัวก่อน
เจ้าจะไปทำอะไร
สัตว์ประหลาดน้อยโชว์ฝีมือยอดเยี่ยมขนาดนี้จะต้องไปเจรจาโฆษณานะสิขอสปอนเซอร์
อ้าว
เจ๋งสุดยอด
ชุดแบบนี้ ข้าไม่อยากใส่เป็นครั้งที่สองแล้วจริง
เฮ้ยขายขี้หน้าชิมมัด
ลูกพี่ใต้เห็นไหมเสียวอู่พูดขนาดนี้แล้วผู้ชายอย่างพวกข้าไม่กลัวขายขี้หน้าอะไรหรอกให้สาวๆอย่างเสียวอู่กับหลงหลงใส่ชุดแบบเนี้ยลูกพี่ใต้พี่ทนได้เหรอ
นั่นสิลูกพี่ใต้พี่ช่วยหาวิธีช่วยพวกเราหน่อยเถอะนะ
ลูกพี่ใต้ถึงพี่จะไม่เห็นแก่ชายขี้เหร่สองคนนั้นก็ถือว่าเห็นแก่ข้าเสียวอู่จูชิงแล้วก็จิ้งจูคิดดูสักหน่อยเถอะ
ทุกคนไม่ต้องกังวลข้าจะหาวิธีดู ไปเถอะกลับโรงเรียนกันก่อนจะได้ไม่ถูกคนมุงกัน
ใช่
หลงหลง
ท่านพ่อ
เฮ้ย
<laughs>
เออเออดิเออ เออเออ
เฮ้ย
อ๋อ สวัสดีเด็กๆสื่อไลเคอร์ทุกคนสวัสดีครับเจ้าสำนักนิ่งนี่ตอนนี้ข้าเป็นแค่พ่อของหลงหลงถือซะว่าเป็นผู้อาวุโสไม่ใช่เจ้าสำนักหรอก ยินดีด้วยนะเสี่ยวซานมีวงแหวนวิญญาณหมื่นปีจริงๆสินะ
ท่านอานิ่งก็ชมเกินไปหลงหลงก็ได้วงแหวนวิญญาณที่4มาแล้ว
ข้าเพิ่งปรึกษากับฟาบา โรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตยินดีต้อนรับเสมอ
เราอยู่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ก็ดีอยู่แล้วขอบคุณครับท่านอานิ่ง
ข้าซีต้องขอบคุณเจ้าอาวุธลับของเจ้าเป็นประโยชน์ต่อเรามาก หลงหลงกลับไปกับเพื่อนๆเถอะ ไม่งั้นพ่อจะถูกตำหนิว่าลำเอียงเอาได้
ก็ให้พวกเขาตำหนิไปสิพวกเราชนะเพราะความสามารถนี่นา
ก่อนจะไปแนะนำเพื่อนๆของเจ้าให้พ่อรู้จักหน่อยสิ
เออคือ
คนนี้รุ่นพี่เจียงจูอัคราจารย์สายฟื้นฟูรักษาระดับ 35
อ๋อ วิญญาณยุทธแม่นางเจียงจูพิเศษมากสายฟื้นฟูรักษาเฉพาะอนาคตรุ่งเรืองแน่
วิญญาณยุทธรุ่นพี่หวงหย่อนคือหมาป่าอัคราจารย์วิญญาณสายโจมตีรุ่นพี่จิงหลิงวิญญาณยุทธโครงกระดูกอัคราจารย์สายโจมตีว่องไวพี่ไท่หลงท่านเคยเจอแล้วนี่อัคราจารย์วิญญาณด้านพละกำลัง <laughs> คนนี้เป็นพี่ใหญ่เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์เป็นหัวหน้าทีมด้วยพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจใต้มู่ไปยังหนุ่มยังแน่นก็ได้เป็นปรมาจารย์วิญญาณระดับ44แล้ว
การต่อสู้ของพวกเจ้าเมื่อกี้ข้าได้เห็นแล้วอายุเท่านี้แต่ผลงานขนาดนี้เส้นทางข้างหน้าเก่งไร้ขีดจำกัดไม่ทราบว่าอนาคตสนใจมาร่วมสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติหรือเปล่า
ความหมายดีของท่านอานิ่งข้าซาบซึ้งมากหากมีโอกาสต้องไปคารวะถึงสำนักท่านแน่
พยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจ เป็นอย่างนี้นี่เอง
เขาชื่อเอาซือคาวิญญาณยุทธไส้กรอก พี่รองในเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ปรมาจารย์วิญญาณสายอาหารระดับ41
สายอาหาร ระดับ41งั้นเหรอ
ท่านอานิ่ง ข้าเลื่อมใสสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติมากไม่ทราบว่าจะมีเกียรติพอให้เข้าร่วมไหม
เจ้าเลื่อมใสเจ้าสำนักนิ่งซะที่ไหนเห็นอยู่ว่าเลื่อมใสลูกสาวเขา ทำไมจะไม่ได้เล่า สหายที่มีความสามารถอย่างเจ้าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติเปิดต้อนรับเจ้าตลอดเวลา
ท่านพ่อทำไมเรียกเขาว่าสหายล่ะลำดับอาวุโสสับสนไปหมดแล้ว
อ๋อ <laughs> พ่อดีใจจนเลอะเลือนไปหน่อย เส้นทางข้างหน้าสายอาหารเสี่ยวอ้าวไร้ขีดจำกัดแน่
ท่านรู้จักพี่ซานแล้ว ส่วนทางนี้คือพี่สี่มาหงจิ้ง วิญญาณยุทธพญาหงส์ปรมาจารย์วิญญาณสายโจมตีระดับ 41
พญาหงส์งั้นเหรอ พวกเจ้าเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ระดับ 40 ขึ้นไปกันหมดสินะ
เสี่ยวอู่ยังไม่ถึงระดับ 40 ค่ะ เพราะว่านางไม่ได้กินสมุนไพรเซียน ไม่งั้นระดับคงสูงกว่าข้าแน่นอน
ท่านอานิ่งสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าถ้ามีลูกสาวสวยๆแบบหลงๆอีกไหมครับขอเพียงท่านยกลูกสาวให้ข้าข้าก็ได้เข้าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติทันที น่าเสียดายข้ามีลูกสาวสุดที่รักแค่คนเดียวถ้านางเต็มใจข้าก็ไม่ขัดข้อง งั้นข้าไปหาภรรยาสวยๆสักคนก่อนดีกว่าท่านบอกว่าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติเปิดต้อนรับตลอดไม่ใช่เหรอ ใช่ สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติยินดีต้อนรับพวกเจ้าทุกคน
นี่จูจูชิง วิญญาณสายโจมตีว่องไวระดับ 41 นางกับพี่ใต้เป็นคู่หูกัน ต่อไปพวกเจ้าต้องมาเที่ยวสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัตินะ
วันนี้ข้ายินดีมากที่ได้รู้จักพวกเจ้าทุกคนกลับไปเถอะ ข้ามีเรื่องต้องคุยกับเสี่ยวซานหน่อย
แย่ ท่านพ่อลำเอียงจริงๆสนใจพี่ซานมากกว่าข้าซะอีก
ข้าเน่ะอยากมีลูกชายที่เก่งกาจอย่างถังซานจริงๆ
ท่านพ่อ ท่านภูมิใจในตัวข้าด้วยใช่ไหม
อ๋อ
ไป
อ๋อ
ท่านอานิ่ง ไม่ทราบว่าท่านมีเรื่องอะไรกับข้าเหรอครับ
ข้าจะพาเจ้าไปพบคนคนหนึ่ง ตอนที่เพิ่งบรรลุเป็นราชธิดานามพรหมยุทธ์ทำไมพ่อเจ้าถึงหายตัวไปคนคนนี้พอรู้เรื่องอยู่บ้าง
การประลองวิญญาจารย์ของเทียนโตไม่รู้ว่าจัดไปถึงไหนแล้ว